สวัสดีครับ
พ่อจ๋า
เดี๋ยวมื้อนี้จะมาแนะนำเครื่องสูบน้ำเด้อพี่น้อง แรงขนาดปีนี้ นี่ครับเป็นเครื่องสูบน้ำเป็นชิ้น3นิ้วครับ จักยี่ห้อหยังดอก คุ้มแม็กพะนะ
3 นิ้ว
ไม่รู้ว่าดีหรือบ่ดีนะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องกันบ้างครับผม
ตรวจแล้ว
มีอะไรบ้างมีชุดหัวกระโหลกเนาะบ้านเขาเอิ้นหัวกระโหลก
หัวกะโหลกไมโครโฟนนั่นเอง
หัว มีแถมไอ้กิบรัดมาครับ
อันนี้คือ
มีกิบรัดมีคอต่อแล้วก็มี
อุ้ยมีนี่ให้หอม
ชุดเครื่องมือแล้วก็คู่มือการใช้งานเนาะ
คู่มือ
เอาเบิ่งตัวเครื่องกันครับยกออกกันนะลูก เบาๆครับประมาณ20โลมั้ง
อุ้ยไฟจะโฆษณาเทปเก่าเนี่ย
เอายกกันออกกันนะพ่อจะจับกล้องไว้ให้
เออ
นี่เลย จักสิทนบ่ทนได้พี่น้องผมซื้อมาใส่ซื้องบหน่อยครับ เอาตามงบครับ งบหน่อยก็ได้ซำนี้แหละที่แรกว่าเป็นเล้งไอ้ฮอนด้าครับงบบ่ถึงก็เลยได้ตัวนี้มา
ฮอนด้าสกูปปี้ไอ
เป็น3นิ้วเนาะ ดึงดู
ดึงนี่ไว้อะ
บ่แล้วดึงสตาร์ทไหมสตาร์ทติดบ่
สตาร์ทอยู่ตรงไหนอะ
on
มันมีน้ำมันสตาร์ทติดอยู่นะพ่อจ๋า
ดึงกันนะนี่ดึง
ว่ามันสวยเขาดึงไอ้เสือวะ มัน
ดึงเป็นตาก็หันเถิด
ต้องเป็นจังไหน
โอ้ย ถือไว้กันนะ ดึง มันเป็นตัวติดให้แล้วเร่งให้
ของพ่อยังบ่ตีเลย
มีน้ำมันอยู่บ่อ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
นี่เนี่ยปอแปะ
เปิดวาล์วมาทางนี้
แค่จะเด่นเบิดเด้ ปิดปิดปิด
โอ้ยโอเค
คือน้ำมันก่อน เอาปิดมาแล้ว
อ้าวพ่ออันสีหอดมืออื่นเวลาเขาเปิดเบิดมือ
จักแล้วเนาะ
ไหนน้ำมัน
เดี๋ยวจะห้างเนี่ย
น้ำมันก็สั่นธรรมดาแล้ว
เทปเก่ายัก
ไอ้ส่วนตัวเนี้ยเนาะนี่ครับตามบินเลยแหละ
เทปเก่ายัก
ไอ้เครื่องนี่ 3,800 ครับ3,800
เมตรละสาม เทปเก่ายัก
อ๋อคือว่าโฟกัสแล้วเนี่ย เครื่องนี่3,800ครับสายส่งนี่
มันเกิดอะไร
สายส่งเมตรละ30บาท
มองน้ำออกมา
67เมตรครับ1,000กว่าบาทเนาะ
อุ้ยร้อนแท้
ส่วนสายดูดก็ 150 เมตรละ150 หัว6 เมตร
อุ่นๆเนาะ นี่นี่ นี่
นี่ครับรวมๆแล้วก็อยู่6,600ครับรวมส่วนลดแล้วเนาะ
จับไปกัน เดี๋ยวพันวานเปิดเบิดมือเบิดคืนนี่
นี่ครับ สายเทปดำครับก็หนาเติบอยู่
เครื่องมันห่อนตั้งสีปกติบ่
อ่ะเอาไปลอง test กันเบิ่งเลยครับ
ฮะพ่อจ๋า
ไปลอง test กันเบิ่งเลยอีหยังก็เดี๋ยวนี้
เครื่องห่อนสิมันปกติมาจ้ะ
เอาค่อยเสียก็ห่อนตัวเนาะ
แป๊บเดียวนึงมันก็ห่อนไว้
แต่ก็ว่าไงนี่เขาจะเฝ้าทางไว้จ้ะ
คันเฮ็
เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ
ดเบิดมือเบิดคืนให้แง่แง่แง่ตุ้ม
ตายก็สร้างมันต่อ มันเป็นของแท้เนาะของเลียนแบบของปลอมของมันของเลียนแบบหรอกของมันนั่นแหละแต่มันยี่ห้อบ่ดังเนาะ
บ่
เดี๋ยวเข้าไป test กันครับผม
ไปกันเลยค่ะไปย่าไปมาย่า
ฮอดแล้วครับ
พ่อจ๋ามาเบิ่งลูกสาวล่ะ
เตียงนาเฮา
พ่อจ๋ามาเบิ่งลูกสาวล่ะพ่อ
แล้วครับ ยัง
มุดเข้าไปในถ้ำ วินรถวินรถ
อยากให้มันเฝ้าวินก่อน
เดิน
หักบ่
ไม่ได้หายอ่ะ
ธนาคารนี่เจ๊ก็บอกนี่ ไงล่ะมา
เอาเครื่องลงมาลูกเครื่องลงมาเอาสายยางมาดึงสายส่งไป นี่แหละครับเบิ้งรถพี่น้องเอ้ยแรงครับ ดินแตกเกือบเบิด ไอ้มองดำๆน่ะตายแล้วต้นพี่น้องเริ่มตายแล้ว หน้าตีนผู้พี่น้อง
น้ำลายด้วยพระจันทร์ในหวยท่านเห็นไหม ท่านยืนเบิ่ง
นี่แหละครับเขาก็จะสูบน้ำอยู่เนี่ยนี่ห่วยมันเป็นห่วยอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเราฟังทางนี่แหละเดี๋ยวเขามาลองเครื่องกันครับผม เอามันเบิดคืนเลยเมื่อคืนมาแรงเนี่ยจะม่มคืนบ่ เนี่ยครับนะมันเป็นห่วยเนาะเป็นลำห่วย นะครับ มาลูกมา โอ้วิวดีครับพี่น้องยังมาแรงอยู่เนี่ย เดี๋ยวเบาแดดจะมานอนเป็นหมู่มาแรง ลองติดตามมันครับผม ไปเลย ไปดึงไปน้ำกันแท้ขั้นนี้เด้อเอาเป็นสุดเลยมัน
คันแท้
ตรงไปทางแค่ท่านนี้
บุรุมันหอดบ่ 60กว่าเมตรมันอาจจะไกล โอ้ยามบ่ถึงอยู่เด้อนี่ ตายนี่ ไปเลยเด้อพ่อตั้งใจ
เอ้ยเอาใส่ไม้บ่
คุณต้องจับไว้คุณต้องจับไว้พันเห็ดคือพันมาถึงแล้วพักแขนเหยียบไว้
เอาไม้บ่ดีกว่า
เหยียบไว้
เดี๋ยวนะพ่อ เอาไม้มาใส่
ไม่ใส่ก็ใส่
ไม่ขึ้นหน่อยแท้
ไปออกมาหน่อย ตั้งเครื่องตั้งเครื่อง
ไปค่ะ ถอยหลังตะกะแทหน้าได้บัดนี้
นะครับพี่
หุ่นเนี่ย ตั้งเครื่องกันจ้ะ ลงมองไหนพ่อ
ไปดีวะ ไม่รู้วะ เอามันอยู่ลง เอานี่ละ โค้งเลยเป็นที่สั้นเหรอ มา เอาสายสูบก่อนเลย สายดูด
นะ
โอ้ก็สั่นแท้ จับไว้จับปลายสายไว้ ปลายสายไว้
เฮ้ย ยังไงวะ
ถอยเขาจะเอาอย่างในรถหัดเนาะครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้า ถ้าอากาศเข้ามันจะสูบบ่ขึ้น แขนฟิวนะนี่มันหลวมโพด
พ่อจ๋าจับเนาะ
โอ้ยจะไปดึงอันนี้ไหมล่ะเนาะ
เอาให้จับนะ
เติมน้ำมันมาน้องพัน เติมน้ำมันมา เราต้องเอาน้ำเลี้ยงก่อนครับขั้นแรก น้ำเลี้ยงในนี่ก่อน จักหน่อยจักเต็มมันนี่แหละ บ่เอาละน้ำมันมา
เต็มแล้วพ่อจ๋า ฟ้ามันไง
โอเค เดี๋ยว ปิดแน่น
หอม
ๆหอมเลย ดูก็ รอสักพัก
ก็นั้นเป็นอย่างพ่อจ๋า
รอให้น้ำขึ้นสักพักครับ ถ้ามันฟิวมันก็บ่ขึ้นครับพี่น้องถ้ามีอากาศเขามันจะบ่เข้าเลย มันจะบ่ขึ้นเลยน้ำนะเดี๋ยวรอสักพักมันจะขึ้นครับ มานั่งเบิ่งอยู่นี่ ขึ้นมาไปน้ำนะน้ำขึ้นมาน้ำสายไปเห็นบ่ โอ้ โอ้ได้การด้วยพี่น้อง แหงดีอยู่ครับนี่ ถือว่าได้การอยู่ ลองบ้างครับ
แรงอยู่นี่มันบ่สั่นหรอก
แหงอยู่อันนี้เดินเบาครับอันนี้เดินเบาเลย เดินเบาสุดแล้วครับเนี่ย
น้ำโคตรเย็น
โอเคปิดเลยเดี๋ยวเอาสายส่งมา แพ็กสวิตช์สีแดง
สายดำบ่พอ
นี่พอ ลองเดินเครื่องมันครับ เปิดโชคก่อนจะสตาร์ทง่ายพี่น้อง
ระวังมันหมองมันทับกัน
แองมา
โอเค โอ้มืดคำนะ มาคำ
บอกแล้วมันสายหลุดแล้วมั้งเนี่ย สายหลุดสายหลุด โอ้ย
<laughs> สายหลุดนะพี่น้อง สายหลุด ไปเบิ่งสายคนพี่น้อง สายหลุดอีหลี เอ้ยสายหลุด ถอดเกิบแม่พ่อก็ได้
ท่านแกคนลุกของ ไปดูกันนะจ๊ะ
โอ้ โอ้ท่านมาแล้วเนาะ โอ้ยหลายแต่วันนี้
น้ำมาแล้ว
จนมืด
จนมืดเลยจ้ะนี่
น้ำแห้ง
น้ำใสแค่เนาะ
ใส่จังได้มันเร็วคือของเรา
บ่
แห้งเลยจ้ะ มือนึงก็จะเต็ม24ชั่วโมง เอาเขาคือเรียกเขา อันนี้ว่าแบบนั้น เขาเริ่มมาเป็นยังไงไม่ได้
ร่มก็ดีก็ปล่อยมันตายตัว ไปหมดแล้วเรามัน
ว่างยานี่เป็นหยังพ่อดา ว่างยานี่เป็นหยังจ้ะ
พัดเขา
คันบ่เนี่ย
อ๋อ
คันบ่เนี่ย
นี่นะคะเขา
อากาศเขา พักมันใจมาเขา จับมัน
เดี๋ยวแกให้กระดำแล้วว่างยานี่ใส่มาหยัง
ใส่มานา
ตาโอเค
ถือว่าโอเคใช่ไหมพ่อ
โอ้ตอนนี้เวลา4 ทุ่มแล้วพี่น้องยังไม่ได้หยุดเครื่องเลยผมจะสตาร์ทไว้เบิดคืนสอดแจ้งเลยเนี่ย เติมแต่น้ำมันครับเติมแต่น้ำมันเอาเดี๋ยวลองเบิ่งความทนทานของมันครับราคา 3,000 กว่าบาท ลองมาครับผม มานอนเป่าเครื่องครับพี่น้องมาเนี่ย
แนวขาดบ้าก็สั่นก็บอกให้ซื้อนอกคัน
ไปพี่น้องมาเนี่ย มานอนเฝ้าเครื่องพี่น้องหาเลาะ เลาะมูนี่แหละบ่รู้ว่าจะเห็นหยังเนาะ ไปกันครับ